เนี่ยเราจะมาทำกับดักปลาซิวกัน ขวดน้ำอัดลมแล้วก็ขวดน้ำเปล่าหนึ่งขวด เราจะมาเจาะรูให้มันเป็นแบบเนี้ย รูตรงกลาง ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็น ที่ใส่เหยื่อแล้วก็เวลาลงน้ำแล้วก็จะมี ปลาเข้าไปข้างในเดี๋ยวจะทำให้ดู นะครับ จะมาเจาะรูนี้นะครับเจาะรูขวดน้ำให้พอดีกับปากขวดนะครับพอดีไม่มี เมจิกเลยเจาะแบบนี้เลย กะเอานะครับ จริงถ้ามีเมจิกก็ เราก็เอาขวดมาทาบแล้วก็วงก่อนนะครับนี่ไม่มีเมจิกเลยตัด แบบนี้เลย เนี่ยขวดที่ก็ตัดแบบนี้นะครับ
เนี่ย
ส่วนขวดเล็กนะครับ ส่วนขวดน้ำเล็กๆเนี้ย ส่วนนี้เราก็จะมา ผ่าเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ให้ปลามันเข้าไปได้ เจาะเลยนะครับเจาะ เจาะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ก็ปาดออก เนี่ยไม่ได้สามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนเราก็เอาขวดสองขวดมาเนี่ย มายัด แบบนี้นะครับเนี่ยเสร็จแล้ว แล้วลักษณะขวดดักปลาก็เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดู ว่าผมจะเอาเหยื่อใส่ยังไงแล้วก็เอา ไปดักยังไงนะครับเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ ก็จะมี อาหารปลานะครับ เราก็จะ ตัดเลย เนี่ย ขวดที่เราทำไว้นะครับเราก็ใส่อาหารปลาไปข้างในนี้ อาหารปลาหรือว่า พวกลำผสมขนมปังก็ได้นะครับขนมปัง ข้างในเนี้ย หน้าตาก็จะคล้ายๆอย่างนี้นะครับ หน้าตาก็จะคล้ายๆแบบนี้ เนี่ย เดี๋ยวจะไปดูวิธีการเอา ไปลงดักปลากันนะครับเดี๋ยว ไปดูกันนะครับ เราก็จะเอาน้ำใส่ประมาณ ครึ่งขวด แล้วก็ปิดฝาไว้ ประมาณนี้ เชือก เพื่อจะไม่ให้มันลอย เดี๋ยว โอ้โห แต่ เอาละลูก
หืม
เดี๋ยวสักพักค่อยมาดูกัน